เฮ้ยเอาใหม่นั่งไม่ลงล็อก
ได้ไหมคะ ได้ไหม อ้วนไหม <laughs>
สวัสดีครับ ผมปิยวัฒน์พลจันทึกครับ หรืออาจารย์ต๊อกกี้ยิปซีบอกรักครับ
สวัสดีค่ะ แก้วตานะคะ จิราวรรณธงสะอาดค่ะ
ปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาบริษัทนะครับผม แล้วก็ ตอนนี้ทำเกี่ยวกับเรื่องของเป็นนักจิตวิทยาสุขภาพนะครับ แล้วก็เป็นนักพยากรณ์ครับ
ตอนนี้แก้วตาก็เป็นนักจิตวิทยาการให้คำปรึกษาค่ะ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาด้านการให้บริการสุขภาพจิตคลินิกจิตเวชค่ะ แล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งเพจรถบรรทุก Happiness Truck ค่ะ วันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้มาทำอะไร วันนี้มาถ่ายคลิปครับ มาถ่ายคลิปแนะนำตัว แล้วก็ แล้วก็อะไรอีกอะ อ๋อ มาถ่ายคลิป ประเด็นสัมภาษณ์ต่างๆ ครับผม
วันนี้มาอัดคลิปค่ะ อัดคลิปทำคอนเทนต์ลงเพจ ใช่ไหม ใช่ รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกยังไงบ้าง ก็แอบตื่นเต้น <laughs> แต่ก็คิดว่า เออ เดี๋ยวก็ตอบ มีเนื้อหาที่ตอบอยู่ ครับผม
รู้สึกประหม่าเล็กน้อยค่ะ เออ กลัวออกมาไม่ดี โอ้ นิดนึง แล้วคิดว่ามันจะออกมาในรูปแบบ
คงเป็นตัวเองแหละครับ เป็นตัวเอง เป็นธรรมชาติแบบนี้แหละฮะ
ไม่คาดหวังอะไรแล้วค่ะ ตั้งแต่ฝนตกตั้งแต่เช้า ไม่ เออ ไม่คาดหวังอะไรแล้วตอนนี้ เออ ก็ยังไงฝากติดตาม เพจของเรา แล้วก็วิดีโอที่เราจะทำออกมาให้ความรู้เนาะ ด้วยนะคะ